สวัสดีครับผม มื่อนี้ก็มาพบกับคูโบต้านะครับผม อันนี้เป็นรถหยอดเข่านะครับพี่น้องครับผม เห็นไหมครับผม ครับผมอันนี้เป็นเครื่องหยอดเข่านะครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม เป็นรุ่น แอล สามสี่ นะครับผม ศูนย์แปด ดี นะครับผม เป็นคูโบต้านะครับผม ตัวนี้ครับ นี่ครับผม รถหยอดข้าวนะครับผม เห็นไหมครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ก็เสร็จไปแล้ว งานหนึ่งทุ่งหนึ่งครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับผม อันนี้เป็นรถหยอดนะครับผม เวลาขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแถวเลยครับผมตัวเนี้ย ปีที่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับผมรุ่นนี้เลยครับผมใช้ เจ้านี้ครับผมตกไร่ละประมาณ ปีที่แล้วไร่ละสองร้อยนะครับแต่ปีนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ว่า ไร่ละเท่าไหร่นะครับผม ต้องดูนะครับผมต้องดูอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้ นี่เห็นว่าครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม